หลายๆคนยังมีปัญหาในการเล่นลูกหยอดนะครับ ก็คือเล่นลูกหยอดเสร็จแล้วไม่สามารถตามไปเล่นลูกต่อไปได้ทัน หรือว่าตามไปเล่นทันแต่เราก็เล่นได้ไม่มีประสิทธิภาพเล่นได้ไม่ถนัดเท่าที่ควร มันเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Coach Me If You Can รายการที่นำเสนอสาระความรู้ในทุกๆด้านของแบดมินตันนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย โค้ชเป้งเมตไตรอมาตยกุลนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบอีกหนึ่งคำถามของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาหลายคนเลยนะครับ คือเขามีปัญหาในเรื่องของเวลาเล่นหยอดเสร็จอะแล้วไม่สามารถตามไปเล่นลูกต่อไปได้นะครับ หรือว่าเขาบอกว่าเวลาหยอดเสร็จแล้วเขาหลงจังหวะประจำเลย ไม่รู้จะยืนยังไง ไม่รู้จะเคลื่อนที่ยังไงนะครับ มันมีสาเหตุจากอะไรแล้ววิธีการฝึกยังไงนะครับ ให้โค้ชช่วยแนะนำหน่อยวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามในเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูปัญหาของลูกนี้ก่อนนะครับ หลายๆคนที่มีปัญหาในการเล่นลูกนี้ คือหนึ่งเลยนะครับ เวลาเราเล่นลูกหยอดเสร็จ เราไม่มีความพร้อมในการเล่นลูกต่อไปเท่าที่ควร ผมเห็นบ่อยๆเลยหลายๆคนพอหยอดเสร็จไม้ก็จะตกลงไปนะครับ เหมือนหยอดแล้วก็ยืนดูอ่ะ คือจริงๆมันก็ถูกอะครับว่าเราต้องดูเขาก่อนว่าเขาตีอะไร แต่ก่อนที่เขาจะตีอ่ะเราต้องมีความพร้อมในการยืนด้วย เช่นพอหยอดเสร็จอ่ะท่าทางเราเป็นยังไง ไม้ ขา footwork ในการ active ในการที่จะเล่นไหม อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเรา active ปฏิกิริยาในการที่เขาหลอกหรือเขาตีลูกต่อไปเนี่ย เราจะสามารถถอยได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ หรือบางทีเขาหยอดกลับเนี่ย เราสามารถแบบยับได้กระโจนเข้าไปยับได้ แต่ถ้าเราไม่ active เนี่ยโอกาสตีแล้วแป๊กหรือว่าตีได้ไม่ถนัดเนี่ยสูงมากเลยนะครับ คือมันจะออกแบบตกใจนิดนึงคือตีเหมือนเราเฉยๆอยู่นะครับ ไม่พร้อม พอเขาตีปุ๊บเราเข้าไปเล่นเนี่ยมันทำให้เราไม่พร้อมที่จะเล่นแล้ว อันนี้เป็นปัญหาเรื่องแรก สองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ basic การเล่นนะครับ ในการหยอดเสร็จเราเข้าลูกหยอดยังไงลักษณะไหน คือหลายๆคนนะเข้าลูกหยอดแล้ว มันจะมีจังหวะ follow ตาม ก็คือจังหวะถลำเหมือนจังหวะแบบตีเสร็จ พอหยอดเสร็จแล้วมันจะแถดๆไปอีก สอง สาม เก้าอ่ะ อันนั้นนะคือ basic การก้าวที่ผิดนะครับ ก็คือเราไปลงด้วยปลายเท้า เราหยอดเสร็จเราลงด้วยปลายเท้า มันเป็นจังหวะที่เราวิ่งเข้ามาเร็วๆอ่ะ มันทำให้ตัวเราอ่ะ follow ตาม หรือว่าขาซ้าย ขาซ้ายเรา follow ตามไป มันทำให้เราเสียพื้นที่แล้วก็เสียหลักด้วย มันทำให้เล่นลูกต่อไปได้ยาก ตามไปเล่นลูกต่อไปได้เสียเปรียบมากๆเลยนะครับ อันนี้เรื่องของ basic การเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าในการเล่นลูกหยอดนะครับ หนึ่ง ลงด้วยส้นเท้านะครับ จังหวะสุดท้ายที่เราก้าวไปใช้ขาข้างที่ถนัด ไม่ใช่ขาข้างที่ถนัด ขาเดียวกับแขนที่ถนัดนะครับ อันนี้พูดในกรณีที่บางคนเนี่ยถนัดแขนขวาแต่ถนัดขาซ้าย เอามือเป็นหลักนะครับ คือถ้าเราตีถนัดขวาให้ใช้เท้าขวาในจังหวะสุดท้ายแล้วลงด้วยส้นเท้าเสมอ นะครับแล้วปลายเท้าเนี่ยพยายามหันไปที่ที่เราตีลูกคือหันไปในทิศทางเดียวกับที่ที่เราตีลูกแบดนะครับเราจะไม่หักปลายเท้าไม่เปิดปลายเท้ามากเกินไปมันจะอยู่ในมุมที่ถนัดแล้วสามารถยันตัวลูกต่อไปได้นะครับอันนี้คือเรื่องของเบสิกการเคลื่อนที่นะครับส่วนเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของการตีเสร็จแล้วเรายืนคุมจังหวะยังไงข้อนี้คือผิดพลาดกันมากๆเลยนะครับคือหลายๆคนหยอดเสร็จ แล้วถอยโดยการดึงขากลับมาเช่นเราก้าวเท้าขวาไปตีนี่ออกไหมครับแล้วพอเขาตีลูกอะไรกลับมาเราดึงตัว คือดึงตัวออกมาก่อนที่เขาจะตีไม่มีการคุมจังหวะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาหยอดกลับเนี่ยเราจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับเบสิกที่ถูกต้องในการเคลื่อนที่คือเมื่อเราหยอดเสร็จให้เรา move ออกมาหรือว่าสไลด์ออกมาด้วยขาข้างเดิมก่อนเช่นเราหยอดด้วยมือขวาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นขาขวาเราเป็นจังหวะสุดท้ายที่ลง ให้เรายันด้วยขาขวาออกมาก่อน นะครับไม่ใช่เปิดขาขวาก้าวออกมาเลยนะครับยันออกมาหนึ่งจังหวะก่อนเพื่อดูว่าเขาตีซ้ำมุมเดิมหรือเปล่า ถ้าเขาตีซ้ำมุมเดิมเรามีสิทธิ์ที่จะกระโจนแยบหรือเข้าไปผลักลูกได้ถนัดขึ้น แต่สังเกตว่าถ้าเราดึงขาขวาออกมาเลยในทันทีเพื่อเตรียมถอยหลังอย่างเดียวเนี่ยเขาหยอดซ้ำมุมเดิมเราจะเข้าไปเล่นลูกนี้ได้ช้า นะครับเพราะฉะนั้นเบสิกการเคลื่อนที่ให้เราออกด้านเดิมก่อนนะครับสไลด์ออกมาจังหวะเดิมเช่นขวาเรานำอยู่ใช่ไหมครับให้เราออกด้วยขวานำนะครับแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันเข้าไปตีขวาขาขวาเรานำอยู่ใช่ไหมครับให้ออกมาด้วยขาขวานำก่อน แล้วค่อยพลิกมาแล้วถอยนะครับในกรณีที่เขาโยนหลังนะครับ นี่ออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่นได้ทั้งสองลูกไม่ว่าเขาจะวางคืนที่เดิมหรืองัดหลังหรือผลักหลังเนี่ยเราก็จะถอยได้ทัน นะครับแต่ถ้าเราถอยเต็มตัวเลยเนี่ยเขาตีกลับไปที่เดิมเนี่ยเราหัวทิ่มแล้วหรือว่าตีได้ไม่ถนัดแล้ว นะครับหลายๆคนที่ผมเห็นมือใหม่ๆเนี่ยผิดลูกนี้กันเยอะเลยหยอดเสร็จถอยเลยทันที เขาดึงหยอดกลับอีกทีเนี่ยหัวทิ่มตลอด นะครับอันนี้คือสามเรื่องหลักๆเลยที่เพื่อนๆ เล่นแล้วมันผิดพลาดทำให้เราเสียจังหวะในการคุมจังหวะหลังจากเล่นลูกหยอด นะครับ ส่วนเรื่องของการฝึกโปรแกรมนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามา ก็แนะนำเป็นโปรแกรมนี้นะครับที่ผมใช้บ่อยๆก็คือเรื่องของเราให้นักกีฬานะครับหรือว่าเวลาเราจะฝึกเพื่อนเนี่ยให้เราฝึกในการที่เริ่มแรกอาจจะเริ่มจากวิ่งคอร์ดก่อนนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกตีลมก่อน หยอดปุ๊บแล้วถอยมาท่าเดิม แล้วค่อยดึงตัวถอยไปตีลูกอื่นๆนะครับแต่อย่าลืมว่าเน้นในการที่ปุ๊บแล้วถอยด้วยข้างเดิมก่อน นะครับส่วนพอเริ่มได้แล้วเนี่ยโอเคเรามาเริ่มปล่อยลูกหรือน็อกลูกก็คือให้เพื่อนเปิดจากลูกหยอด แล้วโค้ชหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะครับ ตีลูกต่อไป โดยให้ คนที่เราฝึกให้นะครับหยอดเสร็จฝึกคุมจังหวะ แล้วเข้าไปเล่นลูกต่อไปให้ทัน นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความคล่องด้วยถ้านักกีฬาเขายังไม่คล่องยังเล่นลูกนี้ได้ไม่ดีเราตีกลับไปในจังหวะที่สองให้ช้านิดนึงเช่นเขาหยอดเสร็จเราดึงจังหวะตีกลับไปช้าๆนะครับไม่ว่าจะหยอดเลี้ยวผลักหลัง ไม่ใช่ว่าโหเขายังไม่คล่องเขาหยอดกลับมาเราผลักเร็วเลยยังไงก็ไม่ทันหรอกครับ ถ้าเราจะฝึกเขาให้เขาค่อยๆเคลื่อน จากช้าช้าช้าค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอเขาเริ่มคล่องมากขึ้นให้เขาเคลื่อนที่เร็วขึ้น พอเริ่มได้เสร็จเริ่มมีการหลอกจังหวะให้เขามีการกระตุกตัวโยกตัวมากขึ้นมันก็จะได้ขั้น advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นะครับแต่เริ่มต้นเนี่ยขอให้เป็นง่ายๆก่อนให้เขาฝึกวิ่งให้คล่องก่อนพอคล่องแล้วเนี่ยค่อยเพิ่ม step ความยากขึ้นเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะเป็นเร็วขึ้นแต่ถ้าเริ่มต้นมาเนี่ยคุณเอาเร็วเลยโหหลอกหัวทิ่มเลยเนี่ย เขายังตีไม่ได้หรอกครับ นะครับถ้าจะฝึกให้เพื่อนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเบสิกการวิ่งเลยนะครับหรือว่าวิธีการตีมันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับโปรแกรมที่บอกเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการคุมจังหวะเป็นหลักหยอดเสร็จแล้วคุมจังหวะยังไงนะครับ เรื่องที่สองก็คือเน้นในเรื่องของการออกตัวไปเล่นลูก นะครับไม่ใช่ทุกลูกเราวิ่งล้วงอย่างเดียวคุมจังหวะเสร็จโดนผลักไปโดนหยอดเลี้ยวนะครับวิ่งล้วงอย่างเดียวเราก็จะไม่ค่อยได้ฝึกเพราะฉะนั้นเราพยายามกระตุ้นตัวเองก็คือหนึ่งคุมจังหวะเสร็จเพื่อนเปิดลูกอะไรมาให้เราถอยไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เร็วและต้องถนัดด้วยนะครับไม่ใช่วิ่งมั่วไม่ใช่วิ่ง speed มั่วเลยนะครับวิ่งด้วยท่าทางของแบตไปเคลื่อนที่ไปให้เร็วที่สุดในจังหวะที่เราถนัดที่สุดนะครับเราก็จะสามารถเล่นลูกกลับมาได้มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากการฝึกโปรแกรมนี้นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่จริงๆอ่ะ เราใช้กันบ่อยมากๆแล้วมันใช้ได้กับมันไม่จำเป็นต้องลูกหยอดอย่างเดียวด้วยนะครับมันเป็นการฝึกในการคุมจังหวะแล้วก็เตรียมเล่นลูกต่อไป active ในการเล่นลูกต่อไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งคู่ทั้งเดี่ยวเลย นะครับเพียงแต่วิธีการวิ่งวิธีการคุมอาจจะตำแหน่งมันอาจจะไม่เหมือนกันฝึกแล้วมันได้ผลยังไงแชร์ให้กันฟังด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนรักแบดมินตันนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นๆที่ชื่นชอบแบดมินตันเหมือนๆกันดูด้วยนะครับก็จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้ตีแบดกันได้สนุกขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ Coach me if you can ขอลาไปก่อนเจอกันครับ